สวัสดีครับทุกคน อยู่พัทยา ดีฮะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายรูปเช่นเคยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้น่าจะมีถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวสอนแต่งรูปด้วยดีกว่าตอนนี้หิวข้าวแล้วไปกินข้าวกันไป
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะลงไปทานอาหารกันเช้ากัน
ไม่โบจะไปล่าเกาหลี โบบอกว่าแจ้รีบลงไปเถอะช่วงเนี้ยเกาหลีกำลังลงไปกินข้าวต้องรีบแล้วมันก็บอกว่าแจ้ห้ามแต่งหน้านะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตัวเองแต่งแน่นเลย
เพราะว่าเดี๋ยวคนเกาหลีเห็นค่ะ
นี่
ท่าเต้นก่อน อ๋อไหนขอท่าเต้นเกาหลีก่อนค่ะ มี นี่ไง นี่ไงก็
โอเคนะครับกินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปสถานที่ที่เราจะไปถ่ายรูปกันนะฮะซึ่งอ้วน request มาว่าจะไปที่เดิมครับ <laughs> ที่เขาเคยไปถ่ายมาสกายแกลเลอรี่นะครับ
สวยมากค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะฮะวันนี้ เย้ คลิปแรกคือคลิปที่เราไม่ได้จงใจจะอัดใช่ปะแล้วก็มีคนขอเข้ามาเยอะเลยครับว่าให้แต่งรูปให้ดูหน่อยวันนี้ก็เลยมาเที่ยวกันก็เลยมาถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวก็จะแต่งรูปให้ดูกันนะคะ
พอจงใจอ่ะรู้เลย
Yes! ว้าว
เครียดไหมคะ
ก็ชินแล้ว <laughs> ชินแล้วก็สาเหตุที่จะมาสอนแต่งรูปนะครับก็จริงๆก็อยากจะมาถ่ายรูปแล้วก็แต่งรูปให้ดูเนี่ยแหละแต่ว่าเราไม่มีนางแบบนะครับขาดแคลนนางแบบรู้จักแค่2คนนี้นะครับก็เลยต้องมาไหว้วานให้2คนนี้มาช่วยเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ให้นะฮะ
เพราะว่า เวลาเราคบกันอ่ะเราก็อยู่กันแค่เนี้ยมันไม่ค่อยมีคนมาสนใจอ่ะไม่มีสมาชิกเพิ่ม
มีกันอยู่แค่นี้ใช่ไหม
เราคบกันแค่เนี้ยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นแล้วทำไง
โดนหรอก รู้สินะ
มานั่งดูแต่เขามีนั่นใช่ไหม
ทำอะไรกันอะ
กำลังรักกันรักกันให้ผูกโบใครรักกันก็ผูกโบ
ไอ้เหลืองๆอ่ะ ไอ้เหลืองๆเขากัน
อ๋อเหมือนเขาบอกรักวัวให้ผูก
ทำไมเขาว่ายไกลจังวะ
รักลูกให้ตีใช่ไหม
เออก็นั่นน่ะดิ
อันนี้ผูกโบก็คือ
ไม่โบไม่ใช่วัว
เขากั้นเอาไว้แล้วเขาไม่รู้มั้ง
โบเป็น
เห็นมาตั้งแต่แล้วทำไมนะ
จะไปว่า
ไปถ่ายรูปกัน
ก็เขากั้นไว้แล้วว่าอันตรายแค่ไหน
ทำไมเป็นงี้ครับคุณโบ
แต่ก่อนตอนที่มาประมาณไม่ถึงปีค่ะ ตอนแรกคือน้ำไปอยู่นู่นเลยค่ะ ตรงชายฝั่งอะค่ะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรค่ะ แล้วก็แต่ก่อนก็ไม่มีคนมาตรงนี้นะคะ เราคิดว่ามันเป็นที่ลับสำหรับเรา แต่ว่าพอเราลง IG ไปแล้วปรากฏว่าคนมากันเต็มเลยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
นี่คือเขามาตามคุณสองคนใช่ไหม
เราคิดว่าเพราะเราเคยลง YouTube ไปแล้วครั้งหนึ่ง เราไม่คิดว่ามันจะเป็นการที่มีผลตอบรับดีขนาดนี้ค่ะ
อ๋อ โอ้โห
ดูสปีดโบ๊ทเต็ม เต็มไปหมดเลยค่ะชายฝั่ง
เต็มชายฝั่งไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาหาที่ถ่ายรูปแถวนี้กันเนาะ
อันนี้นะคะจะเป็นลุคแรกของโบประมาณในลุคชิวๆมาทะเลทะเลแปรสีแบบว่า
โอเค
earth tone earth tone หน่อยแล้วตัดกับสีขาวที่มีความสดใสของความเป็นบริสุทธิ์ของผู้หญิงค่ะ
โอเคงั้นเรามาที่ คุณโบนะฮะเป็นคนแรกนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราจะเอาให้เห็นโขดหินนี้นิดนึงแล้วก็ เดี๋ยวมีน้ำทะเลนิดนึงนะครับแสดงถึงการที่มาเที่ยวทะเลนะฮะ
พร้อมไหมคะ
ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล
อ่ะ
เดี๋ยวขอพูดจุดอ่อนก่อนค่ะ จุดอ่อนของโบก็คือ เป็นคนขาใหญ่ แล้วก็ เป็นคนที่มีเอวค่อนข้างเล็กมากเกินไปไม่ค่อยสมกับตัวค่ะ แล้วก็เป็นคนที่หน้าสวยแค่นี้แหละค่ะ จุดอ่อน เฮ้ยแสงมันเข้าทางนี้ว่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เราเห็นว่าตรงเนี้ยก็น่าจะพอถ่ายได้อยู่เหมือนกัน
ตรงไหนคะ
นี่ตรงนี้เอาแบบว่าโบแบบนั่งอยู่แถวๆนี้แล้วเอาโขดหินตรงเนี้ยที่มาบัง
คือวันนี้คุณธนินถ่ายสไตล์เกาหลีใช่ปะ
เดี๋ยวแต่งรูปจะแต่งเป็นโบเนี่ยต้องถ่ายแบบเกาหลีให้แต่งแบบเกาหลีให้ส่วนบิวอ่ะเดี๋ยวเราจะแต่งเป็นแบบฝรั่งฝรั่ง
เออ เป็นสองแบบสองสไตล์
สไตล์โบเถิบเข้าไปชิดนี่เลย
ต้อง ลงทุนมากเลยค่ะ นั่งกับทราย
เอากระเป๋ามาบังต้นขานิดนึง วางตรงนั้นแหละ
อันนี้ก็คือเทคนิคการที่ทำให้ขาเล็ก
คือต้องเอา เท้าเนี่ย
ก็คือต้องหาอะไรมาบัง
ทิ่มมาหากล้อง จิกนิดนึงนี้จิกนี้
ไม่บอกเอากล่องกระดาษมา
ปลายขา
เออจิกงี้เหมือนกลีบหมูอ่ะจีบไป
นี้ นิดนึงนะขอปรับแป๊บนึง
คุณธนินคะตีนจะทะลุค่ะ
มันจะขาสวย
นี่มีการทำให้ดูด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่นี่เอาขาหนึ่งอย่างนี้
คือนอกจากเราที่เราจะเป็นช่างภาพถ่ายภาพแล้วเราจะต้องบอกนางแบบ
ก็ต้องคอยบอกเขา
เพื่อให้ได้รูปที่สวยที่สุด
ใช่
ชัตเตอร์ของเรามีความหมาย
ใช่ หนึ่งสอง
ต่อไปเป็นแจ้ค่ะทุกคน
ขึ้นมาแล้วนะครับ เหนื่อยมากร้อนมากเมื่อกี้เป็นไง
รองเท้าหายค่ะ
รองเท้า <laughs> ไม่รู้มีคนตบไปหรือโดนน้ำทะเลซัดไปนะ
โอ้ไม่โอเคเลยค่ะชีวิตวันนี้ fail ค่ะอุ้ยน้ำลายไหล
โอ้ร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวไปถึง part ไปแต่งรูปกันดีกว่าไปเจอกันตอนแต่งรูปเลยนะ บ๊ายบาย กลับมาแล้วนะครับจากทริปพัทยานะครับก็เราจะแชร์วิธีการแต่งรูปนะครับก็คือวิธีการแต่งรูปของผมที่ผมใช้เนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะแต่งในมือถือไม่ค่อยมีมาลงคอมเหมือนพวกตากล้องมืออาชีพเพราะว่าเราก็ไม่ใช่มืออาชีพนะเราก็เลยเอาวิธีที่เราใช้เนี่ย มาแชร์กันละกันก็คือรูปเนี่ยเราก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับว่าเราจะแต่งรูปจากแบบนี้ โอ้เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะฮะก็คือแตกต่างเยอะเหมือนกันเนาะก่อนอื่นเนี่ยผมว่าผมต้องมีแว่นว่ะขอแปลแว่นก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับแอปในมือถือเนี่ยหลักๆผมจะใช้อยู่3แอปนะครับก็คือมี lightroom มี vsco แล้วก็มี snapseed นะครับ แอปแรกที่เราจะไปสอนแต่งกันนะครับก็คือแอป lightroom นะครับก็จริงๆแอป lightroom เนี่ยมันจะเป็นแอปที่ช่างภาพมืออาชีพส่วนใหญ่เขาใช้กันเขาจะใช้แต่งในคอมนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราก็จะใช้แต่งในมือถือคือมันก็จะมีอุปกรณ์หรือมีเมนูอะไรเนี่ยให้เลือกเยอะกว่าแอปอื่นๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเขาจะไม่เน้นเรื่องฟิลเตอร์นะครับแอปนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ก็คือข้างในแอป lightroom นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปที่ผมโชว์ให้ดูตอนแรกนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ส่วนตอนนี้เนี่ย มันเป็นแบบนี้นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะ reset ใหม่หมดเลยแล้วก็มาแต่งให้ดูไปพร้อมๆกันดีกว่านะว่าเวลาผมแต่งผมแต่งยังไงตอนแรกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยมันจะมืดๆเขียวๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราทำเนี่ยปกติส่วนใหญ่ผมจะมาทำอันนี้เป็นอันแรกนะครับก็คือเซตของเรื่องของ curve ในช่องของ light นะครับในช่องของแสงเราเข้าไป set curve นะผมก็จะจุดตรงที่จะเป็นรอยจุดตัดเนี่ย จุดไว้นะครับแล้วก็เราจะดึงในส่วนของ shadow ขึ้นก็คือ shadow เนี่ยก็คือมุมซ้ายล่างนะครับเราก็จะดึงขึ้นมานิดนึง เพื่อให้จุดที่มันมืดดำเนี่ยมันไม่ดำสนิทนะครับ แล้วก็ด้านมุมขวาบนเนี่ยเราก็จะดึงลงมาเพื่อให้จุดที่มันขาวเนี่ยมันไม่ได้ขาวสนิทนะ นี่เห็นไหมตอนแรกจุดที่ขาวเหมือนที่มันเป็นท้องฟ้าเห็นไหมที่เป็นท้องฟ้ามันก็จะ ลงมานิดนึง ส่วนไอ้ตรงที่มันเป็นลำตัวเนี่ยมันก็จะไม่ดำสนิทเหมือนเดิมนะครับ แต่นิดเดียวพอเพราะว่าไม่งั้นมันจะฟุ้งไปหน่อย แล้วจุดตรงกลางเนี่ยเราก็จะดึงมาทางซ้ายนิดนึงเห็นปะพวกต้นไม้พวกอะไรเงี้ยมันจะสว่างขึ้นมานิดนึง ผมดึงออกมามันหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็แล้วแต่รูปแหละ บางรูปเราก็จะดึง shadow ลงมาลึกหน่อย ไอ้จุดเนี้ยจริงๆมันก็ดึงลงมาได้ ถ้าเราอยากได้เงาเยอะเห็นปะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพวกมาดึงไฮไลท์กับ shadow และอันนี้ก็สำคัญ ซึ่งเนี่ยเรามาดึง เพราะว่าอันเนี้ยเงาด้านหน้ามันเยอะใช่ปะเราก็จะต้องดึง shadow ขึ้นมา เพื่อให้มันเห็น detail ของพวกเสื้อผ้าที่มันอยู่ตามเงา แต่ว่าพอดึง shadow ขึ้นมาปุ๊บท้องฟ้ามันจ้าไปใช่ปะเราก็จะต้องมาลดไฮไลท์ลง เพื่อให้มันไม่จ้าแล้วก็ over นะครับ เราเพิ่ม contrast นิดหน่อย ละกัน แต่ที่สำคัญเนี่ยคืออันนี้ที่สำคัญน่ะคือเรื่องของสีนะครับ ซึ่ง Lightroom เนี่ยมันทำได้มากกว่าแอปอื่นอย่าง vsco อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าจะทำในเรื่องของสี มันจะต้องจ่ายตังค์นะครับ ก็คือการปรับสีเฉพาะสีในหนึ่งรูปนั้นๆนะเขาเรียกว่า HSL หรือว่า Hue Saturation Luminance นะครับ ใน Lightroom เนี่ยมันทำได้ฟรีนะครับ เราเข้ามาในนี้นะครับ แล้วเราก็กดไปที่ Mix เห็นปะมันจะมีเป็นแถบสีของแต่ละสีอยู่ มันจะมีเป็นแถบสีของแต่ละสีอยู่ก็คือ สีแดงก็คือ คุณจะปรับเฉพาะสีแดงในรูปนั้นอะไรเงี้ย ซึ่ง Hue ก็คือ Hue คืออะไร Hue คือมันเป็นเรื่องของเม็ดสีก็คือเราจะปรับ สีแดงเนี่ยไปทางโทนสีอื่นได้ เดี๋ยวผมปรับสีเขียวให้ดูกันสีเขียวรูปนี้มันเยอะ เนี่ยนะ เวลาเราปรับเนี่ย เราก็จะปรับอย่างนี้ เราก็จะปรับว่าเขียว เราอยากได้เป็นไปในทางโทนส้มโทนเหลือง อันที่2 saturation นะครับ saturation ก็คือความซีดของสีนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราลดมันเนี่ย มันก็จะไปในทางโทนดำโทนซีด ถ้าเกิดว่าเราเร่งมันขึ้นมาเนี่ย เขียวมันก็จะแบบเขียวเขียวหรือว่าเหลืองเหลืองอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราลดมามันก็จะแบบซีดๆออกแบบดำๆนะครับ แล้วก็ luminance ก็คือความสว่าง เราเพิ่มความสว่างให้ได้เห็นไหม นี่ มันก็จะถ้าเลื่อนมาทางขวามันก็สว่าง ถ้าเลื่อนไปทางนี้มันก็มืด เราอยากได้มืดนิดนึงละกันประมาณนี้นี่นะครับ สีเขียว เสร็จแล้วเราไปปรับที่สีเหลืองที่ผมชอบนะ ผมจะชอบปรับเขียวให้เหลือง ปรับเหลืองให้ส้ม นี่เห็นไหมก็จะเริ่มเป็นสีส้มแล้วประมาณนี้ แล้วก็มาเพิ่มสีส้ม สีส้มของตัวมันเอง มาปรับสีน้ำทะเลกันดีกว่า ตอนนี้เนี่ยเห็นว่าน้ำทะเลมันก็จะออกไม่ได้ฟ้าชัดไม่ได้อะไรชัด สีมันจะออกแบบจืดๆนิดนึงนะ แล้วก็มาปรับ ส่วนใหญ่ฟ้าผมก็จะปรับไปทางโทนให้มันออกแบบเป็นสีเขียวน้ำทะเล ประมาณนี้นะ แล้วก็เลื่อน saturation มันขึ้นเห็นปะมันก็จะเริ่มมีฟ้าขึ้นมาในรูปแล้วสีฟ้า อันนี้ก็คือการปรับสีคร่าวๆในแถบของ HSL นะครับ หรือว่า Mix ใน Lightroom นะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยพอมันลงมาข้างล่างเนี้ยมันก็จะมีแถบในเรื่องของ white balance white balance คืออะไร white balance อะคือไอ้คำว่า temp กับ tint เนี่ยแหละ คือมันจะมีสีอยู่4สีก็คือ น้ำเงินเหลือง ถ้าเกิดว่ารูปคุณเหลืองไป คุณก็ดึงมาทาง คุณก็ปรับมาทางน้ำเงิน คุณปรับมาทางฟ้า มันจะช่วย balance ให้ เพื่อให้รูปมันกลับมาตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าอย่างรูปเนี้ย สมมุติว่าคุณไม่ชอบ คุณว่ามันเหลืองไป คุณก็ดึงมาฟ้าเนี่ย มันก็จะฟ้าขึ้น มันก็จะเหลืองน้อยลง ในทางกลับกัน ถ้ารูปมันเขียวไปหรือชมพูไป ก็คือมาดึงในแถบที่เขียนว่า tint นะครับ ก็จะช่วยได้ ลองเล่นดูนะ ต่อมาผมว่าผมจะปรับ vibrance ขึ้นหน่อย อันนี้ก็คือความแบบ ความให้สีมันแบบสดสดขึ้นนะ นิดนึง saturation อันนี้จะเกินไปเราปรับแค่ vibrance ก็พอ แล้วก็ในส่วนของ effect เนี่ย มันก็จะมีเยอะแยะเลย มันก็จะมี clarity ก็ปรับได้ขึ้นมานิดนึง ให้รูปมันแบบมีมิติ มีเขาเรียกว่า มีเหมือนมันดราม่าขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็ปรับได้ dehaze ก็จะอารมณ์คล้ายๆกัน ก็ลองปรับดูเลื่อนซ้ายขวา ว่าเนี่ยซ้ายมันจะฟุ้งๆ เห็นไหมใครชอบฟุ้งๆเกาหลีมันก็จะเป็นประมาณนี้ได้ ใครชอบแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยฝรั่งก็จะชอบปรับพวกไอ้นี่กัน clarity ส่วนใครชอบถ้าเกิดว่าชอบโทนฟิล์มเนี่ยข้างล่างมันก็มี grain เห็นไหมเนี่ยมันก็สามารถใส่ grain ได้ นะครับประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของ detail เนี่ยที่ผมชอบใช้ก็คือ sharpening แต่ว่า sharpening เนี่ยจริงๆอ่ะอย่าใส่เยอะไป เพราะว่ามันจะชัดจนมันกลายเป็นเม็ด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 อ่ะซึ่งบางทีมันอาจจะคล้ายๆพวก noise หรือพวก grain ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ลองดูกันนะครับ ในส่วนของ Lightroom ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยเห็นไหมตอนแรกกับตอนท้ายมันก็แตกต่างกันพอสมควรแล้วนะ โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้เราก็เซฟออกมาจาก Lightroom แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเอามาเข้าแอปที่ 2 นะครับ คือแอปที่ชื่อว่า Snapseed นะครับ จุดพิเศษของ Snapseed ก็คือมันมี tools ที่เรียกว่า Selective นะครับ กดเข้าไปนะครับ Snapseed ที่เป็นรูปใบไม้อันนี้ แล้วเราก็ไปที่ tools นะครับ แล้วเราก็เลือก Selective ด้านซ้ายนี้อันที่ 3 Selective มันคือการที่จะปรับแต่งสีหรือว่าความสว่างหรืออะไรเงี้ย เฉพาะจุดในรูปนั้นๆนะครับ ก็เนี่ยเราจะสามารถเราอยากจะให้ตัวของนางแบบเนี่ยมันสว่างขึ้นมาตรงกลางรูปนะครับ นี่เราก็จะจุดลงไปอย่างนี้ แล้วมันก็คือเลื่อนได้เนี่ยมันก็คือเอานิ้วซูมอะเลื่อนได้ว่าจะเอารัศมีวงกว้างแค่ไหนจากจุดที่เราจุดนะครับนี่อันนี้ก็คือเราเอากว้างประมาณนี้นะครับ เพิ่มความสว่างให้แล้วก็เพิ่มความสดก็คือ saturation นะครับอันนี้ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ แล้วก็ถ้าปรับก็คือเพิ่มก็คือเลื่อนไปเลื่อนนิ้วขวา ถ้าจะลดก็คือเลื่อนนิ้วไปทางซ้ายนะครับนี่ประมาณนี้ เราอยากปรับใส่กางเกงเข้ามาอีกจุดนึง กางเกงจะได้สว่างขึ้นมาด้วย ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมเสร็จแล้วตอนแรกมืด ตอนนี้สว่างขึ้นมาแล้ว นี่ก็คือหลักๆนะครับที่ผมใช้ในแอป Snapseed นะเราก็จะใช้ประมาณนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวต่อด้วยแอปสุดท้ายนะครับแอปสุดท้ายคือแอปที่ฟิลเตอร์สวยมากนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่อยากปรับแต่งเยอะ ผมว่าแอปนี้แอปเดียวจบได้ VSCO นะครับฟิลเตอร์ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับก็คือจะมี A6 HB2 นะครับ A6 ก็จะออกไปทางโทนเหลืองหน่อยนี่เห็นไหม HB2 มันจะออกฟ้าแล้วก็ออกแบบ มืดๆนิดนึงส่วน U3 เนี่ยผมก็ใช้บ่อยแต่ว่า U3 อันนี้มันเสียตังค์นะ ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อก็ได้จริงๆ VSCO เนี่ยมันก็มีฟังก์ชันในการปรับ HSL นะหรือว่าเลือกสีแต่ละสีของรูปนั้นเหมือนที่เมื่อกี้เราทำใน Lightroom แต่ว่าอันเนี้ยต้องเสียตังค์ซึ่งถ้าใครไม่อยากเสียตังค์ก็คือไปเข้าใน Lightroom ก่อนแล้วค่อยมาจบที่ฟิลเตอร์ที่ VSCO ก็ได้ เห็นไหมว่าฟิลเตอร์มันสวยเพราะว่าอย่างตอนแรกมันก็จะจืดๆแต่พอเราใส่ฟิลเตอร์ปุ๊บเอ้ยมันดูมีมิติอะดูดิเห็นปะ อันนี้ผมใช้ HB2 แล้วกันเพราะว่า มันออกฟ้าหน่อยเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ตัวทะเลเนี่ยสีมันแบบชัดขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่า สีต้นไม้เนี่ยเราก็มีอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมานี่เราก็ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปนะแล้วเราก็มาปรับแต่งได้เพิ่มอีกนิดนึงนะเนี่ยมันก็จะมีการปรับทั่วไป exposure contrast พวก highlight shadow เนี่ยก็จะมีเหมือนกันปรับใส่ grain sharpening อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันหมดเลยเรามาเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือส่วนของ HSL อันนี้ก็คือผมเสียตังค์นะมันก็เลยกดใช้ได้เรามาเพิ่มไอ้นี่ของสีส้มนิดนึงแล้วกันในนี้ให้มันสว่างขึ้น ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือเสร็จแล้ว แล้วก็โอ้ลืมอันสุดท้ายนะครับเมื่อกี้ลืมพูดนะครับในเรื่องของการลบไอ้พวกทุ่นอะไรบนทะเลนะอันนั้นก็คือผมอะใช้แอป Snapseed นะถ้าเรากลับเข้าไปเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเข้าไปที่ Tools นะครับแล้วก็ไปเลือกตรงที่เขียนว่า Healing นะครับนี่ที่เป็นรูปพลาสเตอร์จริงๆอันเนี้ยทำในมือถืออะมันค่อนข้างยาก แต่ว่ามันก็พอทำได้เห็นปะเนี่ยลบ เนี่ย ลบไปลบไป แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เนี่ยเราก็ค่อยๆค่อยๆแตะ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 ไปเรื่อยๆมันก็จะลบออกไปได้นะ นี่นะครับประมาณนี้ทุ่นหายไปแล้วเห็นปะต่อไปเดี๋ยวเรามาลบเรือดีกว่า เรือนี้นะครับ อาจจะยากนิดนึง <laughs> กดจึ๊กเดียวดูนะ1 2 3ปุ๊บปุ๊บหายไปเลย โอ้โห ดีจริงแอปนี้ใกล้ตัวคนน่าจะทำไม่ได้นะอันนั้นอาจจะต้องไปทำในคอมเอาละกันซึ่งในคอมมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะก็เสร็จแล้วนะครับ3แอปถ้าเกิดว่าใครอยากแค่ใส่ฟิลเตอร์นิดๆหน่อยๆเนี่ยผมก็แนะนำว่า vsco อ่ะก็พอแล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้ละกันนะก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับลองเอาไปใช้ตามกันดูนะก็ถือว่าเอามาแชร์ให้ฟังละกันว่าผมอ่ะแต่งรูปยังไงในมือถือใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะครับหรือว่าคลิปต่อๆไปนะก็ยังไงคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย